คิดว่าเฮากินทุเรียน
มันบ่แม่นกินทุเรียนเนาะ
เออ กินเข้าไป
ไอ้ย่า มันคือหยังนี่
ยาง
ฮะ
บักยางตั๊วเขาเจ้าว่า
บ้านเจ้ามีบ่
บ่
ข้อยเกิดมาข้อยบ่เคยเห็นหมากอันนี้ เอ้า มันคือหมากหยัง นี่ หน่วยเหลืองๆ ดอก นิ่มๆ ดอก กำกันนิ่ม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่
สิกินก็ฟ้าวกิน
สองหน่วย
เป็นจั่งใด กัดยางมันเด้ ก็บีบเอาดอก
ข้างใน ข้างใน
ในมันไปว่างั้นเกือบหัก
ข้างในมันสิเป็นคือไข่เด้อ นี่เดี๋ยวข้อยแกะให้เบิ่ง
มันก็ว่าบักทุเรียนติล่ะ
แปลก
คือจั่งบักทุเรียนว่าสิ
ก็กินได้แหละ พูดถึงอะแซ่บอยู่
นี่ มันจะออกเหลืองๆ แบบ
อันนี้ อันนี้
จั่งใดล่ะ นี่
มันก็บอกที่บักทุเรียนบ้านข่อย
เออ บักทุเรียนบ้านข่อยมันว่าสิละ
ส่งมาแต่ประเทศข่อยพุ้นเด้นี่
เออ
ส่งมา
บ้านพ่อข่อยพม่า เออ